นี่ครับผม เรียบร้อยครับ เยโดคอรามา เอากูวางผิดด้านนี่ควายไอหาคำแห้งครับ เมื่อกี้วางผิดด้านกูเอาด้านนี้ลงควาย กูหาอยู่ นี่ก็เป็นหน้าจอนะครับของ ASUS อันนี้ก็เป็นเครื่องนะครับ ก็มีนะตัวใหม่เลยครับผมการ์ดจอ RTX 3060 แล้วก็ พัดลมอะไรนี่แหละไม่รู้ แล้วก็อันนี้ไม่รู้ มีแต่ตังครับหมดไปแสนกว่าแค่นั้นแหละคิดเอา อันนี้750 วัตต์รู้แค่นั้น แล้วก็อันนี้ i7 นะครับ i7 เท่าไหร่วะ i7 10700ไม่รู้ช่างค่อยฟัง นะ นี่ก็เป็นหน้าจอ แล้วเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลย นี่ครับผมหน้าจอ ASUS นะครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ขา เหี้ยอะไรวะ กี่นิ้ววะนะ144 เฮิร์ตซ์นะครับ ประมาณ24 นิ้ว นี่ครับผม เย็ด ตอนนี้เรียบร้อย นี่ ดูสีมัน เฮโด ดูได้นะครับผม เล่นเกมได้ไม่มีปัญหา ส่วนนี้ ก็ แรมเป็นอะไรบ้าง อันนี้นะ16 กิก 3,200 บาท บัตร 3,200 อันนี้ ดูเอานะครับผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องครับ หมดไปประมาณ 200,000 เอ้ยไม่ใช่แสนหนึ่ง ฝากติดตามด้วยเฮียไปแล้ว ฟังเสียง แค่นั้นแหละ